สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มีร้านค้าลดราคาสูงสุดเหลือ 9 เพชรมานะคะทุกคน กิจกรรมก็มาตั้งแต่วันที่ 18 สิงหาคมถึงวันที่ 27 สิงหาคมนะคะ
สุ่ม ID 9 บาท vs 99 บาท 9 บาทได้เกลือทุกคนไม่แนะนำเท่าไหร่ 99 บาทจะไม่มีเกลือ รอเติมของ มาดูกันจะได้ ID อะไร ได้ซองอัพเวล เข้าเกมมาแล้วมีของจริงๆ เวลตันพร้อมท่าทางด้วย เว็บ Nooker -Zone รับเติมเพชรระบบอัตโนมัติ ใช้เพียง UID และมีรหัส Free Fire ขายด้วยตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่นแบบคุ้มๆ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
วันนี้เราก็เตรียมเพชรมา 593 เพชรนะคะทุกคนมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรบ้างนะคะ ของใน นี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนมีแต่แบบของสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ คือแบบว่าของฮิตๆสมัยก่อนนะคะทุกคนเขาเอามาขายลดราคาเยอะมากเลยนะคะทุกคนในเนี้ย ทั้งทรงผมตัวนี้นะคะแล้วก็ชุดนี้เหมือนจะมาในตู้สุ่ม8ทีนะคะ ชอบแมสมากเลยอะวันนี้เราจะเอาชุดนี้กันนะคะทุกคน ครั้งที่แล้วในตู้สุ่ม8ทีมันมาประมาณ 1,500 เพชรนะคะ นี่ชุดนี้ก็สวยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะเอาเหมือนกันนะแล้วก็มีชุดนี้ด้วยนะคะทุกคนมาหลายรอบแล้ว มีโทเค็นอีโวกลางด้วยนะแล้วก็มีกระเป๋านะคะ กระเป๋านี้ก็โอ้เท่นะเนี่ย แล้วก็มีท่าทางด้วยนะคะทุกคนกางเกงตัวนี้ก็มีนะคะ แล้วก็มีกล่องไอ้นี่ด้วยนะคะทุกคน โทเค็นอีโวกลางนะคะ ของก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน โอเค แล้วเราจะมาลองสุ่มกันนะคะทุกคนเดี๋ยวมีชุดใหม่ด้วยนะคะทุกคนมีชุดนี้นะคะ ชุดนี้ก็เท่นะมีรองเท้าแบบว่าเป็ดมีปีกด้วยนะทุกคนแล้วก็กางเกงก็สวยนะคะ ใครอยากได้ก็ไปซื้อได้นะมันก็สวยอยู่นะคะทุกคน ก็มีชุดผู้หญิงด้วยนะคะทุกคนมาทุกคนเราจะมาลองสุ่มกันนะคะ9เพชรมาเลยไหม75% นะคะทุกคน ซื้อเป็นอะไรดีเอ่ย เราอยากได้ ทรงผมมาทุกคน งั้น refresh ไปก่อนนะคะทุกคน นี่ไงมาพอดีเลย เราจะเอาเป็นทรงผมผู้ชายแล้วกันนะคะทุกคน99เพชรนะคะโอเคซื้อมาเลย สุดยอดไปเลยโอเคนะคะทุกคน ครั้งต่อไป จะได้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย ได้เป็น 75% นะคะทุกคน ซื้อเป็นอะไรดี เสื้อนี้มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ งั้นซื้อเป็น กางเกงละกันนะคะทุกคน โอเคเอากางเกงพี่ตูนนะคะ โอเคได้มาแล้วนะคะทุกคน ครั้งต่อไป9เพชรมาเลยไหม มาเลยไหม มาเลยไหม ยังไม่มานะคะ เป็น 70% นะคะทุกคน refresh ไปก่อนนะคะ เรียกได้กล่องโทเค็นอีโวกลางอะทุกคน งั้น refresh ไปก่อนนะคะ 70% งั้นซื้อของที่มันถูกๆไปก่อนนะคะทุกคน ซื้อเป็นอันนี้แล้วกันนะกล่องนี้นะคะทุกคนไป ครั้งต่อไป 70% อีกแล้ว อีกแล้วทุกคน ก็ซื้อเป็นกล่องเหมือนเดิมนะคะทุกคน เพราะมันลดน้อยนะ ไป 24 เพชรนะคะ ได้มา 6 วันนะคะทุกคน ไอวอลครั้งต่อไป ได้เป็น 80% นะคะ เอาเป็นอะไรดีเอ่ย นี่ไงทุกคนเจอแล้วโทเค็นอีโวกลาง ชื่ออะไรวะ ชุดนี้ก็สวยนะ แต่ว่าอยากได้ล้อรถ9เพชรมากกว่าทุกคน งั้นก็ซื้อเป็น กล่องโทเค็นอีโวกลางละกันนะคะทุกคนซื้อไปเลยนะคะ ได้มา 37 นะคะทุกคน คือเราจะเอาไปอัพปืนลูกซองยาวแมงป่องอะทุกคนมันขาดไปอีกนิดนึงนะคะ 85% ซื้อเป็นอะไรดีเอ่ย อยากได้ชุดอะทุกคน ชุดสีแดงอะ งั้น refresh ไปก่อนนะคะทุกคน อยากได้เป็นชุดสีแดงแบบมันเท่มากทุกคนชุดเนี้ย แต่ชุดนี้ก็อยากได้นะทุกคน ไม่ เราจะไปซื้อตอน9เพชรสิ นี่ไงทุกคนเจอพอดีเลย ชุดสีแดงของเรานะคะทุกคน 179 เพชรนะ ลด 85% งั้น เสื้อมันเท่นะทุกคน งั้นซื้อไปเลยแล้วกันนะคะ 179 เพชร ไป จัดไปทุกคน โอเคได้มาแล้วนะคะทุกคน ต่อไปก็เหลือ 80 กับ 9 เพชร แน่นอนว่า 80 ต้องออกก่อน นี่ไง นี่ไง ซื้อเป็นอะไรดีเอ่ย นี่ไงทุกคนเดี๋ยวเราซื้อเป็นโทเค็นอีโวกลางแล้วกันนะคะทุกคน30เพชรแล้วก็9เพชรซื้อเป็นชุดที่เป็นแมสปิดปากนะคะ นี่ได้มาแล้วนะคะ ครั้งสุดท้ายก็แน่นอนว่า9เพชรนั่นเองนะคะ ชุดใหม่ก็สวยนะคะทุกคน มันก็สวยนะแต่ว่าเราไม่ค่อยชอบนะคะทุกคน ใครอยากได้ก็ไปเอาได้นะคะ เราจะมาซื้อชุดนี้กันนะเพราะอยากได้แมสนะคะไป9เพชร สุดยอดไปเลย โอเคค่ะทุกคนได้มาแล้วนะคะทุกคนชุดนี้ในราคา9เพชร นะคะ เปิดไปเลยแล้วก็ใส่ไปเลยนะคะทุกคน โอเค9เพชรออกไหม โอเคเลยไปแล้วนะคะทุกคนได้เป็น 70% นะคะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคน วันนี้ก็ได้อะไรมาบ้างเอ่ยวันนี้ก็ได้ ทรงผมนะคะทุกคนตัวนี้มานะโคตรหล่อ สวยจัดอะ แล้วก็ได้มาเป็นแมสตัวนี้นะคะซึ่งเราอยากได้มานานแล้วนะ แต่ตอนแรกมันมาแบบตู้สุ่ม8ทีแล้วมันแพงไปหน่อยนะคะทุกคนก็เลยไม่เอานะ แต่ครั้งนี้ก็คือเอามาลดราคาแบบถูกมากๆนะคะทุกคนก็เลย ถูกใจเลยนะคะทุกคนเอาเลย แล้วก็มีเสื้อตัวนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้เท่มากๆนะคะทุกคนโคตรเท่เลย อันนี้ถ้าจะไม่ผิดก่อนอันนี้มันมาในกล่องโทเค็นนะคะ แล้วก็แพงกว่านี้ด้วยนะ แล้วก็ได้มาเป็นกางเกงพี่ตูนนะคะ วันนี้ก็คุ้มแบบคุ้มมากๆเลยนะคะทุกคนในงบ500ประมาณ600เพชรนะคะทุกคน คุ้มมากอะได้มาเยอะมากนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะคะทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย